ที่ที่เราปลูกแล้วสร้างรายได้รายวันให้ได้จริงๆนะครับการปลูกปักบุ้งแก้วเนี่ยเราปลูกเพียงประมาณสิบสิบห้าวันเราใช้ปุ๋ยหมักนะครับใช้ปุ๋ยหมักแล้วประมาณสิบห้าวันหลังจากสิบห้าวันเราก็ตัดตัดตัด,ด,ดยอดได้เลยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับแต่ว่าปักบุ้งเนี่ยมันมันเป็นโรคอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเราปล่อยให้มันทับถมงบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดใบใบสีเหลืองขึ้น bay, bay, bay ường, นะครับ ปลกบุ้งแก้วตรงนี้ของผมเนี่ยผมไม่ใช้สารเคมีนะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคยมีได้ปุ๋ยหมักทั้งหมดนะครับแล้วก็สร้างรายได้นะครับรายได้เนี่ยผมถุงประ,ประมาณวันหนึ่งสิบจุดก่กิโลนะครับก็สร้างรายได้วันสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับต่อวันนะครับอันนี้ก็เป็นรายวันประมาณตรงเนี้ประมาณหนึ่งงานนะครับหนึ่งงานเนี่ยเราสร้างรายได้ใหยเราได้ประมาณอ่าที่ทำบัญชีแปดถึงเก้าพันต่อเดือนนะครับ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không

กับงดือดจากไก่ก็ได้เบ่งปันนี่เล็กๆก็เรายาโอ้ยอนเยอะไปะด้เลยหน้าขิ้มผูบอก ra ngoài bí liệu ra ngoài đáy kẻ láo ăn, chỉ có kênh